เปิดสมบัติใบเตยดีเจแมนหรูหราอู้ฟู่กว่าหนึ่งร้อยล้านบ้านสุดสวยอลังการแต่สุดท้ายต้องนอนเรือนจำ เส้นคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี เปิดสมบัติใบเตยดีเจแมนบ้านสุดสวยอลังการแต่สุดท้ายต้องนอนเรือนจำ หลังจากที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณสองสามีภรรยาคนดัง หลังพบว่ามีส่วนพัวพันคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ที่โดนอัยการได้มีคำสั่งฟ้องหกผู้ต้องหาในสามข้อหา และได้มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดสั่งฟ้องต่อศาลอาญาแม้ว่าน้องใบเตยจะยื่นเงินสดห้าล้านและ แม่ดีเจแมนยื่นหนึ่งแสนพร้อมติดกำไล อี เอ็ม โดยศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งหกคนไม่ให้ประกัน ทำให้เจ้าหน้าที่เตรียมควบคุมตัวดีเจแมนไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครส่วนใบเตย ไปฝากขังที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพมหานครในทันที ซึ่งรายงานเพิ่มเติมว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารแต่ใบเตยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดี ทว่าในโลกออนไลน์ต่างพูดถึงกรณีของใบเตยดีเจแมนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะความหรูหราของฝ่ายภรรยา ซึ่งชาวเน็ตได้มีการแชร์ลิงก์ YouTube รายการเคหสถานบานปลายที่มีการพาชมบ้านหรูของใบเตย และของแบรนด์เนมสุดอลังการของเธอซึ่งเป็นการเปิดบ้านในช่วงที่ก่อนหน้านี้เธอมีประเด็นเรื่องแชร์ Forex สาม ดี มาแล้วและมีการให้ปากคำเรื่อยๆในคลิปมีการเล่าเรื่องราวของบ้านที่ใบเตยซื้อในราคาสามสิบล้านบาทแถมทุ่มงบตกแต่งอีกกว่ายี่สิบล้านบาท ซึ่งตัวอาคารเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางวาเมื่อเปิดประตูรั้วเข้ามา ก็จะเจอกับสวนหน้าบ้านพร้อมน้ำพุชั้นล่างของบ้านประกอบไปด้วยห้องโถงถัดเข้ามาเป็นห้อง grand living room ห้องนั่งเล่นเพดานสูงผนังด้านข้างตกแต่งด้วยหินเพิ่มพลังหรือเขียวเหนี่ยวซับ ส่วนชั้นสองประกอบด้วย Family Area พื้นที่สำหรับครอบครัวห้องพระและห้องนอน ที่มีทั้งห้องนอนของลูกและ Master Bedroom พร้อมห้องน้ำและ Walk-in Closet ในตัว ที่จัดไว้อย่างสวยงามและน่าอยู่สุดๆแต่ที่หลายคนฮือฮาหนักมาก คงหนีไม่พ้นมุมวางกระเป๋าและนาฬิกาหรูของสาวใบเตยที่บอกเลยว่าเหมือนเปิดช็อปแบรนด์เนมในบ้าน โดยราคาของกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ละใบ สาวใบเตยได้รีวิวไว้ว่าใบละประมาณหลายแสนจนถึงหลายล้านบาท เลยทีเดียว